สวัสดีครับนะครับ FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ วันนี้ก็ <coughs> พามาดูพี่น้องเยาวชนตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าๆนะครับ เพิ่นได้มาหายดินกอกดินพี่น้องเอ้ยนะครับเนี่ยอยากให้เด็กน้อยบ้านเฮานะครับ เบิ่งเป็นตัวอย่างพี่น้อง หนุ่มรอหนุ่มรอ โดนัทโดนัทนี่ครับนี่โดนัท สาวตึมเพราะว่าช่วงนี้ก็ เด็ก สาวๆกำลังสิเฮ็ดรายงานส่งครูนะครับ ก็ขยันหน่อย เมื่อก่อนเป็นคนที่ ติดสมุนไพรแต่ตอนนี้มาติดหญิงซะแล้วนะ ก็ กอกดินพี่น้องเดี๋ยวมื้อไรจะมัดโดนัท ได้วันละกี่มัด How much โอ้ how บ่ได้มัดแล้วว่ะแม่เฮาเป็นคนมัด นี่แหละผู้นี้แหละตะกี้เคยไปขายข้าวต้มมัดกับแม่ ขายข้าวต้มมัด ฝรั่งมาพ้อก็เลยถามเรา ฝรั่งถามเราว่า how much เราก็ลุกขึ้นตอบแล้วไอ้โดนัทก็ได้อ๋อ how บ่ได้ much แต่แม่เฮาเป็นคน much เราว่ะ นี่แหละไอ้โดนัทนี่แหละ คือทำงานทุกวันนะครับทุกวันทุกวันเพื่อว่า ได้กินหมูกระทะบ้างนะครับนะนี่แหละ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ นี่แหละหายากพี่น้องเด็กน้อยซุมื้อนี่สิมาเฮ็ดงานจั่งซี้ยากนี่ผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยนี่กำลังฮิตกันนี่หายาก นะครับ ทิมเบิ่งตะกร้าเนี่ยล่ะ พู้นน่ะดินปลูกงามๆนะครับ FC นะครับ กอกโดยอ้ายโดนัทนี่แหละนะครับ ทีมงานดินปลูกหนุ่มนอนนาคนนี้บุกเบิกได้นี่ บุกเบิกคนนี้
แต่ผสมมือ
ตั้งแต่ผสมมือนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจากใช้กะละมัง ผสมแล้วก็มาใส่ผ้ามาปูผ้า ใส่บักกะจก ผ่านมาเบิดพี่น้องโม่น้อยโม่ใหญ่นี่แหละ ตั้งแต่รุ่นตอกเสาเข็มเลยก็ว่าได้จนมาฮอดซุมื้อนี้เราก็ยังอยู่นำอยู่ไล่หนีเราก็บ่หนีแล้วว่าเราฮักลงดินแล้วว่า นี่แหละพนักงานดีเด่นผมหนุ่มนอนนาเบิ่งดีๆแน่ล่ะ อันไหนที่มันเอาออกก่อนก็ได้อันนี้ใหญ่น่ะ นี่นะครับเบิ่งไว้ ฝากด้วยนะครับดินปลูกหนุ่มนอนนาแล้วก็ฝากด้วยนี่แหละไอโดนัททีมงานนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ